สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ป้าอรก็มาตลาดนัดนะคะหนองแวงใต้นะคะตำบลหนองแวงใต้ นี่นะคะคุณ เอฟ ซี แยกที่คุณ เอฟ ซี เห็นเนี่ยนะคะเป็นแยกที่ลุงพลนะคะเกิดนะคะนี่ค่ะ วันนี้ป้าอรได้มาขายนะคะตลาดนัดนะคะ จุดนี้นะคะจุดที่ลุงพลนะคะเกิดสามแยกหนองแวงใต้นะคะคุณ เอฟ ซี ตลาดนัดนะคะ นี่นะคะแยกตรงนี้นะคะ หนองแวงใต้ แต่ก่อนนะคะไม่เป็นอย่างนี้นะคะ ทุกวันนี้นะคะอุดมสมบูรณ์นะคะ นี่นะคะกล่องข้าวป้าอร นี่ค่ะแยกนี้นะคะคุณ เอฟ ซี แต่ก่อนนะคะตรงที่ป้าอรนะคะมาขายเนี่ยนะคะยังเป็น ป่านะคะแล้วก็เป็นบ้านของคนอยู่ ตอนนี้ก็พัฒนานะคะพัฒนา ของตามตลาดนัดนะคะ ก็นัดใหญ่อยู่นะคะคุณ เอฟ ซี นี่นะคะ สามแยก ก็แยกมานี่นะคะที่ป้าอรถ่ายให้เห็นนะคะ ไปบ้านวังเยี่ยมนะคะไปบ้านวังเยี่ยมจะเป็นทางนี้นะคะทางนี้นะคะ คุณ เอฟ ซี สังเกตได้เลยนะคะเป็นสามแยกนะคะตรงนี้แต่ก่อนนะคะ ทุกวันนี้ก็ พัฒนาขึ้นแล้วนะคะหลายแยกแล้วนะคะทุกท่าน ป้าอรก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้ป้าอรก็ได้มาขายนะคะกล่องข้าวนะคะ ตลาดนัดนะคะ บ้านหนองแวงใต้นะคะตำบลหนองแวงใต้นี่ค่ะกล่องข้าวป้าอร วันนี้ก็ขายไปแล้วนะคะสี่กล่องแล้วนะคะสี่ใบแล้วนะคะ ค่ะ มีกล้องเข่าน้ำด้วยจ้ะเด้อ กล้องเข่างามจ้ะ ป้าออนก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ